Peppa Pig Park เย้ คิดว่าเราน่าจะเป็นคนเดียวแหละที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มาคนเดียว happy มาก เป็นอะไรที่ บอกไม่ถูก ดีใจ ม่วน อยากไป ข้างหลังเป็นเลโกแลนด์แต่ว่าตอนนี้เรากำลังจะไปนี่เลย Peppa Pig Park Let's go อยู่แค่ตรงนี้เองนะคะ แต่ว่าเราต้องเดินอ้อมไป Das ist der Eingang. Da เริ่มมีความเสี่ยงเพพาแล้ว Willkommen Peppa Pig Park เท่ปะ อุ้ย เด็กเยอะมาก มีแต่ฉันคนเดียวที่เป็นผู้ใหญ่ <laughs> ก็คือที่เจ๋งก็คือมันเป็นเสียงที่มันอบอวลไปกับเด็กนะคะ อุ๊ย ขอ background นี้ ถึงแล้ว Peppa Pig Park ไปกันเร็ว Von hier aus sollte eigentlich schön sein. เข้าไปข้างในกันค่ะ โอ้ยมี Daddy Pig มี Mama Pig มี Daddy Pig มีจอร์จ Bitte. Danke. ก็จองมาจากในเน็ตนะคะ แค่ตื้อ โอ้ย เข้ามาแล้ว บรรยากาศรอบๆ ฮ่า ดีมากเลย เราเริ่มจากนี่ Oma Wutz Garten มีความสุขมากเลย Mr. Potatoes กำลังเก็บตั๋วนะคะ เขาบอกว่า Papa Wutz kommt zum Spielen เดี๋ยว Papa Wutz จะมาเล่น เราไปขึ้นอันนี้ดีกว่า 130 Zentimeter groß. Oh, bitte schön. Danke. เราสูงกว่า 130 เซนติเมตรค่ะ มาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะคะ Geister Abenteuer Geister Dinner อาหารเพพ่า มาดูกันเขามีอะไรบ้างเขามี frisch gebackenes Brötchen ก็ฝั่งนู้นก็จะมีที่นั่งน่ารักจัง สวยนะคะ เดี๋ยวไปดูอย่างอื่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาตรงนี้อีกที Mrs. Rabbit Mädchen ห้องน้ำนะคะ Jungen Babybäckerei Restaurant Heute im Kino. Kommt herein zu jeder Zeit. เข้าไปไหม ลองดู เราเข้ามาแล้วมันจบพอดีนะคะ ก็เป็นฉายหนัง Peppa Pig น่ารักดี Herr Fuchsladen Oh my god Meine ersten Kartenspiele ตายแล้ว วันนี้ฉันจะหมดเท่าไหร่ เตรียมตังค์มาเท่าไหร่ โอ้ วันนี้ตังค์ฉันจะหมดหรือไม่ ของเล่นเยอะมาก Light and sound Twinkle twinkle little star โอ้ยมันมีทุกอย่างที่เป็นของ Peppa Pig มันมีทุกอย่างที่เป็นของ Peppa Malen nach Zahlen โอ้ มันเลิศมาก นี่ก็คือของสำหรับเด็กน้อยนะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับเด็กน้อย แล้วก็นี่ Peppa Pig World Oh my god เยอะมาก ขวดน้ำเพปป้า ทุกสิ่งอย่างที่เป็นของเพปป้านะคะ อุ้ยมีชุดเพปป้าด้วยจ้า ชุดเพปป้า ชุดเพปป้า โอ้ my god อันนี้เป็นผ้าห่ม ปิกนิก อันนี้อะไรผ้าปูที่นอนเหรอ อุ๊ย แก แย่แล้ว มีผ้าปูที่นอนเพปป้าด้วยค่ะ คิดเซ็ตเพปป้า อุ๊ย อันนี้น่ารัก เอาไปทำขนมนะคะของดร.เอิร์ธเคอร์ เป็นเครื่องเล่นดนตรีหมด หมายถึงอะไร ตังหมดค่ะ Feriengeschichte Moment Vorlesen Spaß mit Peppa อันนี้น่าสนใจ อันนี้น่าสนใจ Vorlesen Spaß Tauchbrille Socken Ballon Schwimmbrille มีหมด ปาร์ตี้กับเพื่อนเพปป้านะคะ จัดไหม ตุ๊กตาบางอันเราก็จะต้องเลือกเอานะคะเอาเลือกแค่ตัวที่เราคิดว่าเราชอบ หนังสือหนึ่งตุ๊กตาอาจจะสอง เอาอะไรบ้างดี นี่คือไฮไลท์เลย อันเนี้ย น่ารักจัง ตุ๊กตา Peppa Princess Peppa ผึ้ง ทั้งหมดนี้คือเราเอาหมดเลยนะคะ Happy Peppa Pig.